สวัสดีครับตลาดเช้าครับวันเสาร์ ครับตลาดเช้าครับวันเสาร์ที่ 6 กันยายน68ก็ เข้ามาเลย อุดหนุนกันนะครับ นี่เช้าวันที่6 กันยายน68ครับเช้าโมงครึ่งครับขนมนมเนยเต็มเลยครับ ศาลเจ้านะครับ ตรงหน้าศาลเจ้านะครับ ขนมนมเนยก็กรอบกันแล้ว ของมือสองก็มีครับ ก็หลากหลายครับครับขนมเปี๊ยะ20 บาทนะ วางทอดก็มี สวัสดีครับ ประมาณนี้ครับ